โปรแกรมสั่งจิต ฟังต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน เช้าหรือก่อนนอนก็ได้ ชีวิตคุณเปลี่ยนขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดี คนรักที่ดี ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุด ฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐี ฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวัน ฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดี ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิต ฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือก ฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดี ลูกที่ดี สามีภรรยาที่ดี ฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก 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 ฉันสำเร็จง่ายๆ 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 ฉันทำงานสบายสบาย ฉันทำงานสบายสบาย ฉันโชคดีทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุข สงบ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดี ฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบ ฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับ ฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาว ฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณ ฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดี คนรักที่ดี ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุด ฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐี ฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวัน ฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดี ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิต ฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือก ฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดี ลูกที่ดี สามีภรรยาที่ดี ฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก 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 ฉันสำเร็จง่ายๆ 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 ฉันทำงานสบายๆ ฉันทำงานสบายๆ ฉันโชคดีทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุข สงบ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดี ฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบ ฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับ ฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวัน อายุยืนยาว ฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณ ฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดี คนรักที่ดี ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุด ฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐี ฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวัน ฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดี ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิต ฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือก ฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดี ลูกที่ดี สามีภรรยาที่ดี ฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก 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 ฉันสำเร็จง่ายๆ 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 ฉันทำงานสบายๆ ฉันทำงานสบายๆ ฉันโชคดีทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุข สงบ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดี ฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบ ฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับ ฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวัน อายุยืนยาว ฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณ ฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดี คนรักที่ดี ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุด ฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐี ฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวัน ฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดี ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิต ฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือก ฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดี ลูกที่ดี สามีภรรยาที่ดี ฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก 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 ฉันสำเร็จง่ายๆ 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 ฉันทำงานสบายๆ ฉันทำงานสบายๆ ฉันโชคดีทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุข สงบ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดี ฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบ ฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับ ฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาว ฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณ ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิต ฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือก ฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดี ลูกที่ดี สามีภรรยาที่ดี ฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก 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 ฉันสำเร็จง่ายๆ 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 ฉันทำงานสบายๆ ฉันทำงานสบายๆ ฉันโชคดีทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวัน ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุข สงบ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดี ฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบ ฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับ ฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวัน อายุยืนยาว ฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณ